สวัสดีค่ะเป้ต่อเติมบ้านชูสนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่พัทยานะคะ บรรยากาศแบบนี้ช่วงก่อนปีใหม่นะคะ อากาศจะร้อนสักนิดนึงนะคะ ก็วันนี้เรามาทำหลังคานะคะ เป็นหลังคาไวนิลนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่างานออกมาเป็นยังไงนะคะ งานของเรานะคะ ทีมงานเราทำวันเดียวเสร็จนะคะ ก็จะมีในส่วนของงานหลังคาเป็นไวนิลนะคะ แล้วก็เป็นระแนงบังตาด้านข้างบ้านตีเป็นแนวตั้งนะคะ แล้วก็ทาสีเดียวกับตัวบ้านนะคะ อันนี้เป็นหน้าตาของแผ่นไวนิลตาภูเขา ทีมงานของเราดีมากนะคะ อันนี้เป้ไม่ได้อวยนะคะ อันนี้พูดจริงๆ คือถ้าไม่มาดูหน้างานหรือว่าเราจะมีหัวหน้าชุดอยู่แต่ละชุดนะคะ คือเขาจะทำงานกันดีมาก แล้วก็จะแบ่งหน้าที่ของใครของใครของใครไปให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือว่าช่วยกันทำงานนะคะ อันนี้เป้ต้องขอบคุณจากใจนะคะ ในแต่ละฐานเสานะคะ เราก็จะหล่อบัวไว้นะคะ หล่อปูนไว้นะคะ ก็เสาด้านหน้าก็จะหล่อตามขนาดเสาด้านหลัง
4x2
ก็หล่อเป็นเสาบัวจิ้มลิ้มน่ารักนะคะ อันนี้ก็ส่วนมองด้านข้างจะ slope ไม่เยอะนะคะ ก็ slope ให้น้ำเทลงมาได้ แต่พยายามให้ slope น้อยที่สุดเพื่อว่าให้หน้าบ้านดูสง่านะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าที่พัทยาจริงๆนะคะ ที่ว่ามีลูกค้าจากพัทยามาเห็นหน้างาน แล้วก็ช่วยรอเชียร์ด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะ งานไวนิลของเรานะคะ สเปคก็จะเป็นแปคู่ด้านใต้หลังคาที่วิ่งเส้นคู่นะคะ เหล็กสี turn 6นะคะ เสาแต่งด้านหน้า แล้วก็มีเสาในด้านหลังนะคะ เรื่องสีเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มอยู่แล้ว ลูกค้าจะชอบสีดำด้าน เป็น TOAF ตอง8หรือว่าจะชอบเป็นสีเดียวกับตัวบ้านก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบ คือลูกค้าจะมีชอบเป็นสีดำแล้วก็เป็นอีกสายหนึ่งสไตล์มินิมอลนะคะ คือชอบสายหวานๆอันนี้แล้วแต่ความชอบลูกค้าเลย เพราะว่าสีไหนก็สวยหมด เพราะว่าเราชอบเนอะค่ะ
ตอนนี้นะคะงานของเราก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่อ PVC ที่ใช้คือเป็นท่อขนาด 2 นิ้วครึ่งนะคะ ก็คือว่า พอเพียงนะคะ เพราะหลังคาขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ถ้าใส่ใหญ่กว่านี้อาจจะดูเทอะทะไปนิดนึงแล้วกันนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้สเปคใหญ่ก็บอกได้นะคะ เราก็สามารถจัดให้ได้เช่นกันนะคะ
ตอนนี้นะคะทางทีมงานของเรานะคะ ก็กำลังเก็บรายละเอียดของงานนะคะ ของสีของทุกอย่างนะคะ เพราะว่างานค่อนข้างจะไปที่ 80% 90% แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนที่งานเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาออกมา
เป็นยังไงนะคะ แต่ว่าโดยรวมลูกค้าเลือกสีคือสีตัวบ้านลูกค้าสวยอยู่แล้ว พอเวลาที่ทาออกมาสีเดียวกับตัวบ้านก็เลยดูสวยด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ช่างเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะทำความสะอาดบ้านให้ลูกค้าให้เรียบร้อยที่ด้านบนหน้าตาของไวนิลเวลาที่มุงเสร็จแล้วนะคะ ก็คือไวนิลตัวเนี้ย เวลาที่ฝนตกเสียงจะไม่ดัง เสียงน้องก็จะไม่ดังขึ้นบนห้องนอนลูกค้านะคะ และอันนี้ก็คือแปรคู่ที่เรา เว้นให้ค่อนข้างถี่นะคะ เพราะว่าด้วยความแข็งแรงแล้วก็สวยงามนะคะ อันนี้คือเป็นสไตล์สี two-tone นะคะ คือเป็นสีขาวตัดกับสีเดียวกับตัวบ้าน นะคะ ก็ถ้าลูกค้าชอบสีนี้ก็แจ้งเราได้เลย เพราะว่าเป็นสีที่สไตล์มินิมอลหรือสายหวานๆอย่าง น่ารักสาวๆน่ารักน่ารักชอบแล้วกันนะคะ อันนี้ก็คือฐานเสานะคะ ก็คือเสาในเสาแต่งนะ แล้วก็ด้านในคือเสาเดี่ยวนะคะ วันนี้ยังไงเป้แล้วก็ทีมงานต่อเติมบ้านชูสต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก็จะให้ลูกค้าดูหน้างานตอนเสร็จแล้วนะคะ ว่าออกมาหน้าตาเป็นยังไงถูกใจไหมนะคะ ก็หรือว่าอยากเห็นเพิ่มเติมเนี่ย เป็นรูปถ่ายก็สามารถเข้าไปดูในเพจได้นะคะ ว่า ชอบหรือเปล่า แล้วก็จะมีหลายแบบให้ลูกค้าเลือกด้วยว่าสีแบบนี้เป็นยังไงสวยไหม อันนี้เป็นปูกระเบื้องนะคะ ทางเราก็รับปูกระเบื้องนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะรอคิวสักนิดนึงแล้วกันนะคะ วันนี้เป้ทีมงานต่อเติมบ้านชูสลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ดูทางเพจต่อเติมบ้านชูสได้นะคะ TikTok แล้วก็ YouTube นะคะ ยังไงก็ทัก inbox ได้เลยทางเรายินดีตอบให้ทันลูกค้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ